สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ เปิดยอดกฐินที่แท้จริง หลังเจ้าภาพหอบเงินกลับบ้าน ไม่ยอมประกาศ จากกรณีพระครูประดิษฐ์ปัญญาภรณ์เจ้าอาวาสวัดหนองไผ่บุรีรัมย์พร้อมกับชาวบ้านเกิดความสงสัยในเจ้าภาพกฐิน หลังมาทอดเสร็จแล้ว หอบเงินกลับบ้านก่อนจะค่อยย้อนกลับมาให้เงินหนึ่งแสนแต่ไม่บอกยอดจริง โดยก่อนหน้านี้สองครั้งเป็นผ้าป่าก็กระทำลักษณะเช่นนี้มาแล้ว ซึ่งพบการบริหารจัดการงานเหมือนออแกไนซ์ห้ามถามยอดเงิน นอกจากนี้ยังนำกองกฐินของชาวบ้านไปรวมด้วย ขณะที่ผู้ใหญ่บ้านถูกกล่าวหาหอบเงินหนีทั้งที่ไม่รู้เรื่องตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุด สิบเจ็ด พฤศจิกายน มีรายงานแจ้งว่าเจ้าภาพคณะกฐินคนดังกล่าวได้นำเงินส่วนที่เหลือจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง บาท ส่งมอบให้เจ้าอาวาสแล้ว หลังจากนำมาให้ย้อนหลังในวันทอดกฐินจำนวน หนึ่งแสน บาท รวมยอดเงินกฐินที่ได้รับทั้งหมด สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง บาท พร้อมกับชี้แจงว่าสาเหตุที่ไม่ได้ประกาศยอดเงินกฐิน เนื่องจากมีการปิดเครื่องขยายเสียงจึงประกาศไม่ได้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปข่าวดังหวยเด็ด ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ